ตลาดหุ้นตลาดทุนในประเทศไทยก็ทรุดต่ำจนเป็นกับดักของรัฐบาลและสะท้อนไปถึงความเชื่อมั่นต่อการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินครับ
แต่ว่าเหตุผลคือตลาดหุ้นตั้งแต่รัฐบาลนี้มานะต้องถามว่าคนคาดหวังไหมคาดหวังว่าการมาของรัฐบาลเพื่อไทยและก็นายกเศรษฐาเนี่ยหุ้นน่าจะดีนะแต่สุดท้ายคือไม่ดีขึ้น
โอ้ มาดู
หลายปัจจัยนะ
มาดูมาดู
อ้าวนับตั้งแต่ไหน
นี่คือนี่คือดัชนีตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
นายกเศรษฐาเนี่ยสภาโหวตสภาโหวตให้เป็นนายกอะวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมปีหกหก
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบจุดสอง
โอ้นี่
จุดครับ
ไหลลงมาไหลลงมา
หลังจากนั้นมาดูตลาดหุ้นนะ
ไหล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  ไหล
มกรายังยืนอยู่ในระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม แต่ถือว่าต่ำมากๆปัจจุบันพี่วีเอาผมได้ข้อมูลเอาข้อมูลมาวันที่
อืม
สิบ เมษายนไม่ต้องนั่นแหละครับ
อ่า
ตัวเลขยังยืนอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดจุดครับ
หนึ่ง พี่โอนหนึ่งห้าหกศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์แปดนี่หายไป
หายไปร้อยกว่าจุดครับ
หายไปร้อยหกสิบจุดเลยห้าสิบ ห้าสิบกว่าจุดเลยเหรอร้อยห้าสิบกว่าจุด
โอ้โห
และก็แต่ว่าเมื่อสองสามวันพี่โอ
อ่า
นี่นี่นี่
เริ่มผงกหัวขึ้น
เพราะเพราะมาตรการอสังหาริมทรัพย์
เพราะมาตรการอสังหาริมทรัพย์นี่ไงอ่า
นี่เลยใช่ไหม ดิจิตอลวอลเล็ตด้วยไหม
ดึงขึ้นใช่
สองมาตรการเนี่ยดึงขึ้นหน่อยนะฮะ
ปัญหาคือไอ้ตัวเลขดัชนีเนี่ยมันสะท้อนอะไรมันสะท้อนความมั่งคั่ง
ครับ
มันสะท้อนถึงเม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจมันหายไปครับ
ครับ
หายไปมากกว่าเงินงบประมาณรายจ่ายเมื่อกี้ที่ค้างท่อที่ไม่เบิกจ่ายซะอีก
หนึ่งจุดสี่แสนล้านนะ
เออมาดู นี่คือ Market Cap หรือมูลค่า
การตลาดทรัพย์อ่า
ตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยพี่วี ดัชนีนะพี่วีดูหกสอง
หกสองเป็นไง
พี่วี
ดัชนีหกสองเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าเหรอ
หนึ่งหกเจ็ดห้า
อ๋อ
อ่า
อ่า
นะห้า ทั้งหมดดัชนีละ หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อยเออ
เฉลี่ยต่อวันที่ซื้อขาย ห้าหมื่นสองพัน
ห้าหมื่นสอง
พี่วีผมได้ดู
อ่าอ่า
หกสามเฉลี่ยต่อวันที่ซื้อขายทั้งหมด
ลด
หกหมื่นเจ็ดพั
อ่า
น ดัชนีไต่อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย
ครับ
หกสี่ดัชนีอยู่ หนึ่งพันหกร้อยซื้อขายกัน
เฉลี่ยต่อ
แปดหมื่น กว่าบาท แปดหมื่น เกือบ เก้าหมื่นต่อวันนะ
ต่อวันต่อวันต่อวันอ่า
หกห้า
อืม
พันหกร้อย หกร้อยหกสิบแปดจุดซื้อขายกัน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน
เออ
นี่ Market Cap ทะลุไปไปยี่สิบกว่าล้านนะ หกหก ดัชนีหล่นลงมา หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า
ซื้อ
จุด
โอ้โห
ซื้อขายกันวันละ ห้าหมื่น
ซื้อน้อยมาก
มูลค่า Market Cap จาก ยี่สิบ ล้านเหลือ สิบเจ็ดจุดสี่ ล้าน
ซื้อวันละห้าหมื่นหนึ่งเนี่ยน้อยมากนะปีที่แล้วแต่ยังไม่น้อยเท่าปีนี้ครับ
ปีนี้เริ่มพุ่มดัชนีหล่นลงมายืนอยู่เฉลี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ย
เออ
เฉลี่ยซื้อขาย สี่หมื่นสามพัน ครับ
มาเก็บแล้วเท่าไหร่
มูลค่า Market Cap เหลือ สิบหก ล้านล้านครับ
สิบหกล้านล้านนี่ใกล้ๆ จี ดี พี ใช่ไหม
พี่วีดูจาก ยี่สิบ ล้านล้าน
จี ดี พี เราตอนนี้สิบหกใช่ไหม
อ่า
ปกติแล้วเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ย Market Cap สูงกว่า จี ดี พี แล้วไปดูแล้วกันว่ากลุ่มนักลงทุนประเภทไหนขายเท่าไหร่ นะฮะมีซื้อบ้างไหม
อ้าว นักลงทุนหลักๆในบ้านเรามีสี่กลุ่ม
เออ
นักลงทุนสถาบัน
ครับ
คือกลุ่มสถาบันกลุ่มรายใหญ่
ครับ
นะบริษัทหลักทรัพย์นักลงทุนต่างประเทศนักลงทุนรายย่อย
อืม
เอานักลงทุนรายย่อยก่อนนะพี่วี นี่ปีหกสองขายสุทธิ สองหมื่นหนึ่ง
เออ
ปีหกสาม
บวก
ซื้อสุทธิ
ซื้อ
สองแสนหก
ครับ
ปีหกสี่ซื้อสุทธิ หนึ่งแสน
อ๋อนี่
หนึ่ง
สองสามปีซื้อมันหมดตลอดนะ
นี่ซื้อซื้อสุทธิ
พอปีหกห้าเริ่มขายแล้วนี่เพิ่งขาย
โน่น ปัดนี่ขายหลังจากนั้นนักลงทุนไทยเป็นตัวหลักอีก
ขาย ซื้อตอนนี้ต้องบอกว่ารายย่อย
เอามา รายย่อยซื้อ
นักทุนไปนี่เป็นคนประคองตลาดหุ้นเหรอ
ใช่นักลงทุนต่างประเทศ ถอนเงินออกจากประเทศไทยเรื่อยๆแล้วมามีปีหกห้าที่ซื้อมา
นี่นี่นี่
สองแสน กว่า
นี่ใช่ไหมมีตอนนี้
ปีหกหกถอนไป หนึ่งแสนเก้าหมื่น
เออตอนนี้ปีหกเจ็ดเนี่ยสามสี่สามสี่เดือนเนี่ยหกหมื่นแปดแล้วฮะ
ปีหกเจ็ด ปีนี้ทั้งปีครับนักลงทุนสถาบันนักลงทุนหลักทรัพย์นักลงทุนต่างประเทศขายหมดครับ
ครับ
เหลือใครที่ซื้อครับ รายย่อยครับ
นักทุนในประเทศนะ
ใช่นอกเหนือจากปัญหาเหล่านั้นตลาดหุ้นทรุดหนักแล้ว
ครับ
ปัจจัยเรื่องบริษัท สภาพคล่องไม่มีเกิดชักดาบหุ้นกู้
เพราะหุ้นกู้เนี่ยคนที่ออกก็คือบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
อ่า
เพราะจะส่งผลต่อทิศทางของตลาดหุ้นตลาดทุนโดยตรงฮะ
หุ้นกู้ที่ผิดนัดชำระหนี้ในบ้านเรากลุ่มที่มีปัญหาทะลุไป หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านครับ
ก็เยอะนะ
ปีเนี้ยปีเนี้ย
อืม
มันจะมีปัญหาอีกประมาณเขาบอกว่า สี่หมื่นแปดพัน
ครับ
สี่หมื่นแปดพัน ล้านมันจึงเกิดอะไรรู้ไหม หวาดผวา ระแวงไม่กล้าลงทุนครับ
ครับเก็บตังค์ไว้ก่อน
จากปัจจัยเหล่านี้ครับ
แน่นอนครับพอตั้งแต่นายกเข้ารับตำแหน่งหรือว่าโหวตขึ้นมาตอนยี่สิบสองสิงหาก็เห็นปัญหาเรื่องตลาดหุ้นตลาดทุน ระยะต่อมาเลยจัดการฮะ เปลี่ยนโครงสร้างของตลาด
โอ้
ส่งคุณพิชัยเนี่ยว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังเนี่ยไปกำกับดูแลในฐานะประธานตลาดหลักทรัพย์
นี่แหละครับทำให้ตลาดเริ่มมีเซนติเมนต์คุณพิชัยกับทีมเข้าไปสั่งลื้อใหม่หมดเลยลื้ออะไรบ้างหนึ่ง ลื้อพวก short sell
อ๋อ short sell
ใครขาย short
อืม
คุณต้องไป cover short
ครับ
ใครขาย short ต้องเปิดเผยข้อมูลขาย short หมดตอนนี้เปิดเผยมาสี่ร้อยกว่าบริษัทเลยครับ
เปิดเผยแล้วนะ
แล้วในขาย short นั้นพี่วี บอกด้วยนะ
เออ
ว่าหัวดำหัวขาวหรืออยู่ในซ่อน เอ็น วี ดี อาร์
เพราะที่ผ่านมาเขาบอกอยู่ใน เอ็น วี ดี อาร์ เยอะนะ
อ่า
อ่าคือไม่มีไม่มีหุ้นเองแต่แต่ว่าหุ้นอยู่ในนั้นแหละอ้างอยู่ในนั้นอ่ะ
อ่า ต่อมากำหนดกรอบอีกมาตรการต่อมาป้องกันความผันผวนผิดปกติเนี่ยป้องปรามเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์ไว้สำหรับการซื้อบอท
อืม เออ เออ
ใครซื้อบอทเนี่ยกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์ไว้เลยพี่วี เช่นบวกลบไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ มีปัญหาผมจัดการ
อ่า อ่า
ต่อมาคำสั่งซื้อ
คำสั่งซื้อ
ให้เว้นระยะเวลานิดหนึ่งให้มนุษย์หายใจทัน
ใช่ กรณีที่ราคาหุ้นมีความผันผวนมากเนี่ยอาจพิจารณาปรับเปลี่ยนวิธีการซื้อขายของหุ้นที่อยู่ในมาตรการกำกับซื้อขายเป็นแบบ call
อ่า ใช่ ขอ auction
option แทนโอ้โห
นี่ นี่นี่นี่พี่วีคุณคุณดูเนี่ย
เออ
กรณีคำสั่งซื้อที่ถี่เกินไปของบอทอะ
ดีกันไป เออ
อาจต้องคงไว้อย่างน้อย ศูนย์จุดหก วินาทีเพื่อให้หายใจ
ให้ให้มนุษย์สู้ได้
ไอ้มนุษย์สู้ได้ ไม่ไม่งั้นมันมีปัญหาครับ
อ่ะ
มาตรการต่อมาในการดูแลคือปรับปรุงการเปิดเผยที่ผมบอกเนี่ย
อ่าฮะ
แฉครับ
แฉเลย
แฉรายชื่อหุ้น
การแฉ
ผู้ลงทุนที่มีพฤติกรรมคำสั่งซื้อขายไม่เหมาะสม
เออ
ให้สมาชิกทุกรายผู้ลงทุนทุกรายได้รู้และนำไปพิจารณา ตอนนี้ไปดูที่ตลาดนะ
เป็นไงบ้าง
ในเซ็ตนะ
ครับ
เปิดเผยรายชื่อ หุ้นที่มีการขาย
<laughs>
short sell
บอกเลย
เปิดเผยรายชื่อบริษัท
ครับ
short sell ที่ต้อง cover short ก็คือไปยืมหุ้นเข้ามาแล้วไปขายหาเงินมาก่อนแต่ไม่มีหุ้นส่งมอบคุณต้องไปซื้อหุ้นคืนเพื่อดันราคา
อ่า ครับ ในกระช็อตอ่ะ
ใช่
โอ้โหนี่
ปัญหาเหล่านี้
ถือว่าแฉแฉหรือว่าประจานฮะ
ประจานเลย <laughs> จุดท้าทายของตลาดหุ้นตลาดทุนเรามันจะไปโฟกัสว่าจะขึ้นไม่ขึ้น
เออฮะ ครับ
มันก็มาจากปัจจัยภาวะเศรษฐกิจ
เศรษฐ ถ้าเศรษฐกิจฟื้นตลาดทุนตลาดหุ้นก็ฟื้นตัว
อืม
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเศรษฐกิจยังโตแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะก็ลำบากอยู่นะครับ
ผมว่านายกถ้าไม่แก้เศรษฐกิจ และแก้ปัญหาเรื่องตลาดหุ้นตลาดทุนไม่ได้
ครับ
ผมว่ารัฐบาลจะมีความเสื่อมถอยในเรื่องของการเชื่อมั่นเครดิตนายกรัฐมนตรีคือเครดิต ซี อี โอ ที่ประสบความสำเร็จนะพี่วี
ถูกต้องมีความคาดหวังของประชาชนอย่างใหญ่หลวงนะถ้าเศรษฐกิจยังติดกับดักตลาดหุ้นยังติดกับดักจะผลพวงไปถึงรัฐบาลติดกับดักด้วยนะครับ